สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ธีรศักดิ์ครับ นี่เลยนะครับ เจอโก้ปุ๊บก็ต้องเจอแขกรับเชิญที่เลอค่า ให้สมกับสโลแกนของเรา ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องมาดูครับ แต่ทุกวันนี้ที่ทุกคนต้องดู เพราะว่ามันคือรายการโปรดของคุณ วันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราเป็นน้องสาวที่น่ารักคนหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่ามีผลงานมากมาย ก็มีชื่อเสียง มีฝีมือ รวมไปถึงมีเรื่องแปลกๆในชีวิตของเขาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแบบว่าเปลี่ยนชื่อ หลายๆคนก็มองว่า เอ๊ะ มีชื่ออย่างนี้จริงๆเหรอ ในโลกนี้ แล้วก็มีชื่ออย่างนี้เหรอในวงการดารา เออ แต่ชื่อเขาก็แปลกเนาะ แต่แปลกไปแปลกมา ก็ดังเอาดังเอานะครับ รวมไปถึงผลงานก็มีไม่ขาดมือเลย รวมไปถึงว่า เอ๊ะ วันนี้เขาจะมาไขหัวใจ หรือจะมาเปิดเผยอะไรหรือเปล่าในรายการ ห้ามพลาดเลยนะครับ กับน้องสาวที่มีชื่อว่าเมจิ คัคกิ่งรัก คิคคิคสะระณังครับ
เป็นที่ฮือฮากันมากในวงการบันเทิง กับการเปลี่ยนชื่อของดาราสาวสวยเมจิ กับชื่อ คัดกึ่งรัก คิคิสารนัง กับความหมายของชื่อนี้คืออะไร และมีที่มาที่ไปทำไมถึงเปลี่ยนชื่อ และเป็นอย่างไรบ้างกับชื่อใหม่ที่ได้เปลี่ยนมา ล่าสุดมีผลงานละครที่กำลังออนแอร์อยู่ ดวงแบบนี้ไม่มีจู เราไปฟังเรื่องราวของเมจิ คัดกึ่งรัก คิคิสารนัง ในรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ บ่ายโก้ธีรศักดิ์
และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับน้องเมจิแล้ว สวัสดีครับน้องเมจิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อหนูนี่พี่จะต้องอ่านแบบมาหลายรอบมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
น้องเมจิ คักกิ่งรัก คิกคิกสรนัง
อ่า
ไม่มีคัจฉามิต่อใช่ไหม
ก็ถ้าอยากจะมีก็ได้เออจะได้สาธุกัน
เออ คือจริงๆแล้วแบบว่าชื่อนี้เนี่ยเป็นชื่อหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยหวนคิดถึงน้องเมจิตลอดเวลาเพราะว่าน่าจะเป็น
ใช่ใช่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ค่ะทุกวันนี้ก็ยังทุกคนก็ยังพูดถึงอยู่อะไรเงี้ยค่ะว่าแบบยังพูดถึงชื่อพูดถึงเรื่องนามสกุลอยู่อะไรเงี้ยเพราะมันยังมีอีกหลายคนนะคะที่ตอนเนี้ยก็ยังมีคนไปเปลี่ยนชื่อก็ยังมีคนไปเปลี่ยนนามสกุลกันอยู่นะตอนนี้นะ
เนี่ย เออ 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 แต่ก็ไม่มีใครเปลี่ยนชื่อได้แบบว่ายาวและมีความคิกคิกอยู่อะนึกออกไหมแต่ก่อนนั้นหนูชื่อว่าพิมพ์อักษิพร
เออ อสิพรวินโกมิน
วินโกมิน
ค่ะ
พอพูดปุ๊บมันอาจออกเสียงยากเนาะแต่พอมาเป็นคักกิ่งรักคิกคิกสรนัง <laughs> โอ้พูดไปพูดมามันก็จำง่ายนะ
<laughs> ออกออกเสียงง่าย จำง่ายจำง่ายค่ะ
เปลี่ยนมากี่ปีแล้ว
หลายปีแล้วนะประมาณต้องมีสามสี่ปีแล้วแหละตอนนี้นะต้องมีสามสี่ปีละ
สามสี่ปี แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่มาในวงการบันเทิงกี่ปีแล้ว
ค่ะ โหตั้งแต่อายุสิบห้
อ่าฮะ
ตอนนี้สามสิบแปด
โอ้
นานไหม
เป็นเป็นผู้หญิงที่ใจกล้ามากเลยนะ
<laughs> สามแปด
บอกอายุเรียบร้อยเลยเออ
ไม่ปกติก็พยายามต้องบอกอายุอยู่แล้วค่ะ เพราะปกติเวลาเมจิอ่าเขาเรียกว่ารีวิวสินค้าเนาะ
เออเออ เออ
อ่าผู้บริโภคจะต้องรู้
ก็ เมจิก็จะสี่สิบแล้วนะ
จะต้องรู้อายุเขาจะต้องรู้ว่าเราดูแลตัวเองยังไง
เออ
ที่มันจะต้องแบบสตาร์ฟไว้
เออ
เพราะว่าเวลาเจอหลาย ๆ คนเขาก็บอกว่า เฮ้ยก็ยังเหมือนเดิม
ใช่
ก็ยังก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเราก็บอกสวยขึ้นสิ
ประมาณสามสิบอ่ะสามสิบต้นๆหรือแบบบวกลบอ่ะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ยังดูเด็กอยู่จริงๆแล้วเป็นคน
ค่ะ
ภาคไหนภาคเหนือภาค
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยเมจิอะโตที่กรุงเทพเลย แต่ว่าเกิดเนี่ยนะคะเกิดที่โคราชด่านเกวียน
เออ อ๋อ
พอเกิดได้พอเหมือนแบบแค่เกิดไม่นานนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ย้ายมาที่กรุงเทพเลย
เออ อืม
เราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่โคราชนานนะ
อืม
เราก็มาใช้ชีวิตตั้งแต่แบบอนุบาลเบบีเนี่ยคือกรุงเทพเลย
แต่ดูเหมือนสาวเหนือเนาะดู
เออหลายคนก็จะบอกด้วยผิวพรรณค่ะ
ดูมีความขาว
คุณแม่เนี่ยก็จะขาวคุณพ่อคุณแม่ขาวหมดเลยคุณพ่อเป็นคนจีนมาจากแผ่นดินใหญ่
เออ
แล้วก็ก็มาเจอคุณแม่อะไรเงี้ยคุณแม่ก็เป็นคนลพบุรีใช่ไหมคะก็เท่ากับว่าที่
เออ พ่อฉันก็เป็นคนลพบุรี
อ๋อเหรอ
อุ้ยพ่อแม่แต่เราอาจจะเป็นเพื่อนกัน
เออคุณแม่เป็นคนลพบุรีแล้วเขาก็มาเจอกันอย่างนี้เขาก็พอเจอกันปุ๊บแต่งงานก็ย้ายไปอยู่โคราชเลยเพราะคุณพ่อได้งานที่นั่น
เออ เออ อ๋อ
แล้ว บวกกับว่าเป็นเป็นเป็นเด็กที่โดนขอมาคือคุณพ่อคุณแม่อยากมีลูกนะคะอยากได้อยากอยากได้ลูกชาย
เออ เออ
แล้วไม่ได้คือจะได้พี่สาวคนหนึ่งห่างกับพี่สาวแปดปีเพราะเขาน้องไม่มาเขาก็เลยไปขอลูกชายกับย่าโม
เออ เออ เออ
ขอลูกชายนะคะคือถ้าเกิดได้ลูกชายจะจะให้หัวหมูใช่ไหมคะถ้าเกิดเป็นลูกสาวจะให้พวงมาลัย
อืม อืม
วาดหวังว่าจะไปแก้บนด้วยหัวหมูสรุปว่าคุณย่าให้ลูกสาวจ้า
อืม เออ อ้าวก็เป็นสองสาวพี่น้องจะมีกี่คน
สองคนค่ะก็เป็นสองสาว
ก็เป็นสองสาวแล้วไม่คิดที่จะแบบใฝ่ฝันหาลูกชายให้ได้
ไม่ได้
เขาจบเลย
เพราะว่าคนแรกนะคะคุณแม่ก็เป็นเป็นเพศชายเหมือนกันค่ะแต่ว่าแท้งไป แท้งเองธรรมชาติก็เป็นพี่สาวที่ได้มาแล้วก็เป็นเออเมจิเนี่ยที่ได้มาเป็นก็ยังสาวอยู่ก็ยังสาวอยู่
อ๋อ อืม คือเหมือนกับว่ามีลูกยากใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่
ใช่มีลูกยากก็เลยก็เลยสรุปว่า พอถึงเมจิเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็อายุเยอะแหละก็เลยหยุดที่ตรงนี้
เออ แล้วเมจิเนี่ย
ค่ะ
ฉายแววความแบบสวยอร่ามออร่าจับอย่างเงี้ยเข้าวงการได้ยังไง
คือจริงๆแล้วเราเป็นคนเป็นเด็กที่มีความฝันตั้งแต่เด็ก
อืม อ่าฮะ
อยู่แล้วนะคะคือพยายามจะบอกกับทุกคนเลยว่าไอ้ไอ้เรื่องแบบว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรรู้ตั้งแต่ป สี่
ป สี่รู้เลยว่าอยากเป็นดารา
ใช่ป สี่รู้เลยว่าอยากเป็นดาราเพราะตอนนั้นจะมีละครจากจักรวงศ์ใช่ไหมแล้วเราก็แบบเฮ้ยมันไปอยู่ในนั้นได้ยังไงวะอยากเข้าไปบ้างอยากเข้าไปแสดงอยากเข้าไปเล่นเรารู้คราวนี้มันก็มีวิธีการว่าการที่เราจะเข้าไปข้างในนั้นมันก็มันจะต้องผ่านการประกวดสมัยก่อนเขาประกวดกันแล้วก็ถึงมีแมวมองถึงจะต้องเข้าสู่วงการบันเทิงใช่ไหม
เออ เออเออ เออ แต่ตอนนั้นเราก็คือเป็นคนที่ฉะฉานกล้าพูดกล้าแสดงออกไหม
ปสี่ ใช่พอป สี่ปุ๊บเนี่ยเมจิก็อยู่ที่โรงเรียนแล้วก็
เออ อืม
ก็เรียกว่าเป็นชีลีดเดอร์ก็เรียกว่าเป็น
อืม
เป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่ปสี่
อืม
เสร็จแล้วเราก็หาประสบการณ์ไปรำไปเต้นไปอะไรอย่างเงี้ยจนม
อืม
สาม อาจารย์ส่งเข้าไปประกวดเวทีแรกแล้วหลังจากนั้นก็ประกวดมาเรื่อยๆจนเข้าวงการบันเทิง
อืม ประกวดสิริรวมแล้วเนี่ยแข่งมาประมาณกี่เวที
เอ่อมี หกเจ็ดเวทีแล้วก็ส่วน้
โอ
ใหญ่สี่เวทีเราเราเราได้หมด
คือตามฝันเลย อยากเข้าวงการ
ใช่
ฉันต้องพิชิตฝันได้
ใช่ใช่ มันมันต้องบวกกับว่าคุณมีฝันอะไรแล้ววิธีการอ่ะจะต้องทำยังไงกับมันซึ่งมันยังใช้ได้ในปัจจุบัน
อืม อืม อืม
และถ้าเกิดว่าเรามีฝันแต่เราอ่ะวิธีการมันไปกับฝันไม่ได้อ่ะ
อืม
คุณไม่ได้หรอกแต่เพียงแต่ว่าเราอ่ะเรียกว่าเราจิกกัดเราจะทำยังไงให้ได้เวทีนี้ไม่ได้เวทีนู้นก็ต้องได้อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องฝึกฝนด้วยนะกลับมามันมีข้อบกพร่องอะไรก็แก้ไขแล้วก็ไปฝึกซ้อม
อืม อืม แล้วเวทีไหนที่ทำให้เราแบบว่าไปถึงฝันอันยิ่งใหญ่
มีค่ะก็จะมีเวทีที่ Imperial World สำโรงค่ะ
อืม
ตอนนั้นประกวดที่สำโรงนะคะ
อืม
ก็ได้อันดับหนึ่งอันนั้นก็คือเป็นเป็นแบบปวช
เวทีอะไรเอ่ย
แล้ว เป็นเอ่อ Miss Imperial World สำโรง
Miss Imperial World
<laughs> ใช่เขาใช้ชื่อนี้เลยใช้ชื่อห้างเลย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ฉันคุ้นๆนะว่ามีคนเนี่ยที่เคยมาสัมภาษณ์นี่แหละ ก็ได้เป็น Miss Imperial เหมือนกันนะ
แต่ว่าเขาจัดแค่ปีเดียวค่ะ
เออ อ๋อเหรอ
แล้วเขาก็ไม่มีปีต่อไปอันนี้ไม่รู้เพราะอะไรเพราะว่าเคยเคยไปโชว์ตัวอีกครั้งหนึ่งตอนที่เป็นดาราแล้วนะเป็นนักแสดงของช่องไปแล้วแล้วเขาก็เชิญไปอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ยังถามเขาเลยว่าทำไมถึงเชิญเรามาอีกครั้งหนึ่งเพราะมันก็หลายปีแล้วนะเพราะเราได้ตำแหน่งไปแล้วเราก็เชิญเรามาอีกเขาบอกว่าก็ไม่รู้ทำไมจัดครั้งนั้นแล้วก็ไม่ได้จัดอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยคงมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้แต่เราก็ได้ในปีนั้นแล้วเราก็ก็ก็คือเข้าวงการแล้วแหละเออ
เอ๊ะหรือเป็นห้างอะไรสักห้างหนึ่งเนี่ย เออ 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 อ๋อ เออเออ เข้าวงการแล้วไปเซ็นกับช่องสามเลยมะ
ยังไม่เซ็นสิคะเขาเรียกตัวแค่ว่าเข้าไปอ่าสมมุติว่าเขาเขาจะดูว่าอ่าโงเ่เฮงแบบนี้ลักษณะแบบนี้อ่ะ
แล้วใครอ่ะแมวมองที่มาเจอเราแล้วหยิบให้เราไปแคส
มันอ่าอย่างนี้นะคะคือคนที่จะเรียกว่าหยิบแต่ละคนมารวมกันของช่องสามเนี่ยจะบอกว่าหลายคนแล้วแต่ละคนก็เหมือนแบบแนะนำว่าเอ้ยจะเห็นเด็กคนนี้นะอยู่ที่อ่าเอ่อที่เหมือนแถลงข่าว
อืม อืม อืม
เรื่องเรื่องหนังอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็เธอตามนางเอกคนนี้มาซิเพราะตอนนั้นเราเล่นเป็นตัวนำไงหรือเหมือนเป็นนางเอกอะไรในเรื่องสักอย่างเขาก็เอาชื่อเราอะเข้าไปที่ช่องแล้วเขาก็ตามใครนักแสดงสมทบที่ร่วมมันมีใครบ้าง
อืม อืม
ก็มีเอ่อแม่ทุม
อ
อยู่ในนั้น
ืม
แล้วก็ติดต่อไปที่แม่ทุมแล้วไม่รู้ว่าให้เบอร์ไปที่ช่องแล้วก็ติดต่อหาเมจิเมจิก็เลยเข้าไปที่ช่องแต่คนอื่นก็คือมาจากเวทีอื่นๆคือมากับหลากหลายเลยค่ะเวทีอื่นเวทีแบบ
อืม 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 ผู้จัดการโมเดลลิ่ง
มีเปรียวมีเอ่ออย่างอื่นแล้วของเรามาจากในในเรื่องของสายของแสดงที่งานงานแถลงข่าวหนึ่งแล้วบังเอิญเขาเปิดเจอ
อืม อืม อืม
เอาเด็กคนนี้มา
อืม
เราก็คืออยู่ในนั้นแต่ว่าในนั้นที่เขาเลือกมามันยังไม่ได้เซ็นนะ
อืม
คุณต้องมาฝึก
อย่างเมจินี่ถือว่าเป็นแบบว่ายังบลัดมารุ่นแรกเลยป่ะ
ฝึกกันก่อน ใช่ใช่ใช่ค่ะ
รุ่นเนี้ยที่ทำให้พวกพี่ตกงานรู้ไหม
รุ่นนั้นเลย พูดตายแล้วพูดไป
แต่ก่อนน่ะ
<laughs> พูดไป
รุ่นพี่อ่ะจะเป็นแบบว่าแบบงานแบบเราไม่ต้องเซ็นสัญญาไม่ต้องฟรีแบบฟรีลงฟรีแลนซ์แล้วพอเขามีรุ่นเนี้ย ทุกงานต้องป้อนให้รุ่นนี้ก่อนแล้วมีตะวันลิศมีใครบ้างนะ
อ่ามีตามีแมนมีอ่า
กลุ่มเนี้ย โอ้โหเนี่ย
มีพี่ปอทฤษฎีแล้วก็มีแพท
พวกแย่งงานพวกฉันเนี่ยอยู่เนี่ย เนี่ย
แล้วก็มีพลอยจันทร์แล้วก็มีเอ่อ
เนี่ย
มีมากกี้แล้วก็มีนุ่นศิลพันธ์
เห็นแล้วแค้นเลย โอ้โหเห็นแล้วแค้นเลยนะเนี่ย
<laughs> ไม่
คือ คือรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นแบบเขาเรียกว่า
คือ รุ่นดื้อด้วยดื้อ
ที่เขาจะต้องการสร้างอ่ะแล้วทุกคนประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ดังหมดทุกคน
ใช่หูยโคตรโหดเลย ใช่ค่ะเพราะว่าในเรื่องของการฝึกเหมือนหน่วยรบอะค่ะไอ้ไอ้กลุ่มเนี้ยนะ
เขาโอ้โห อืมอืม
เหมือนหน่วยรบมากเพราะว่าเอาจริงๆเรียนการแสดงอย่างเดียวหกเดือนพอเราได้เรื่องลิขสิทธิ์หัวใจกันกันเกือบกันเกือบทุกคนนะคะในเรื่องนี้นักแสดงเยอะมากที่เป็นนักแสดงใหม่ของช่องเนาะ
อืม อืม อืม
มีแปดเก้าตัวอยู่ในเนี้ย
อืม
แล้วในระหว่างที่ได้อะเราก็ไปเรียนการแสดงอีกเว้ยได้เรียนแล้วนะยังต้องเรียนอีกสามเดือนและจนจบเรื่องเท่ากับว่าเรียนการแสดงของเราอะ
อืม อืม
หนึ่งปีเต็ม
อืม
ที่จะแบบว่าต้องเล่นให้ได้เล่นยังไงอะไรแบบเนี้ย
อยู่กับช่องสามมาเนี่ยกี่ปีละ
สิบกว่าเลยค่ะประมาณสิบหกเลยค่ะ
สิบหกปีเล่นละครมาทั้งหมดประมาณกี่เรื่องละ
ใช่ค่ะ เกินสามสิบเรื่องเกินสามสิบเรื่อง
ก็คือเฉลี่ยแล้วก็คือมีทุกปีอย่างน้อยปีละสองเรื่องเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีปีไหนหนักๆไหมว่าปีเนี้ยเล่นละครเยอะที่สุดเลยกี่เรื่อง
มีหนัก ปีแรกเลยเพราะเขาจะฝึกเรา
เออ
ต้องหนักแน่นอนเพราะว่า เป็นปีที่คุณอ่า period หนึ่งอ่ะจันทร์อังคารพุธหนึ่งเรื่องพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หนึ่งเรื่องเขาจะเป็น period แบบนี้แต่คุณจะซ้อนอีกเรื่องหนึ่งก็จะเท่ากับว่า week นั้นสี่เรื่อง get ปะ
โอ
มันแล้วถ้าเกิดคุณเป็นตัวนำแล้วคุณก็จะต้องเหมือนเรียนรู้อะ
้ เออ
เท่ากับว่า week นั้นอ่ะคุณรับสี่เรื่องละ
อืม
คุณก็ไปจัดการตัวเอง
แต่เมจิก็เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราได้รับเป็นนางเอกถูกไหม
ก็เป็นไม่ค่ะเป็น
หรือเข้ามาแล้วร้ายเลย
ไลฟ์เลยแล้วก็สลับเป็นอ่าอ่าเรียกว่า
อ๋อ
ตัวเอกแต่เป็นตัวรองแล้วก็กลับไปไลฟ์
เพราะจริงๆหน้าเราก็จะสวยหวานนะตอนนั้นน่ะ
ไม่ไม่เมจิแบบตาดุค่ะเป็นคนที่ตาดุคือแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็จะดูหลายคนก็จะบอกว่าหวานๆแต่ไม่ค่ะเวลาเข้าบทเข้าอะไรจริงๆแล้วเมจิจะเป็นคนที่ตาดุแล้วก็เสียงดังด้วยนะคะแล้วเขาก็เลยว่าเอ้ยเป็นตัวร้ายเหอะเหมาะอะไรอย่างเงี้ยเสียงดังกรีดดังด่าแรงอะไรอย่างเงี้ยเหมาะจริง
เออ เออ อืม อืม เออ เออ ก็เล่นเวลาเล่นอะไรก็รู้สึกสมบทบาทเนาะดูแบบว่ามันแบบ
ๆก็
action มันได้อ่ะ
มันมันอยู่กับเราด้วยค่ะว่าเราจะเลือกที่จะสมบทบาทไหมมันอยู่กับไลฟ์สไตล์ด้วยมันมีคนที่เหมือนเราแล้วก็ก็ไม่สามารถแบบอยู่ใน
อืม อืม อืม
character ได้ก็มี
อืม
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าชีวิตของเมจิเนี่ยก็เปลี่ยนไปหลายๆเรื่องคือแบบว่ามีเจอเรื่องลงเรื่องราวอย่างเช่นการที่แบบว่าเปลี่ยนชื่อ
ค่ะ ใช่โอ้โฮ
มันก็เหมือนกับการเปลี่ยนตัวตนไปพอสมควร
ใช
แต่อีกหนึ่งเรื่องเลยที่เราอยากรู้เหมือนกันเปลี่ยนในเรื่องของศัลยกรรมเอ๊ะ
่ใช่
เป็นอย่างไรกันบ้างอุ้ยอ่ะเรื่องนี้ต้องมาวันสักนิดนึงแต่ตอนนี้พักกันสักครู่นะครับกับรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ
<laughs>
by โก้ธีรศักดิ์ครับ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ธีรศักดิ์นะครับ ยังคงพูดคุยกับน้องคัคกิ่งรักคิคคิคสะระณังหรือน้องเมจิของเราอยู่ น้องเมจิ
ค่ะ
จากเบรกที่แล้วเนี่ยเราก็รู้นะเป็นคนที่เป็นคนแบบมีความฝันสู้
ใช
แล้วก็พิชิตฝันด้วยตัวเอง
่
ละครก็เล่นเยอะไม่ต่ำกว่า สามสิบ เรื่อง แล้วตอนนี้เนี่ยก็เห็นว่ามีผลงานเยอะแยะมากมายที่กำลังถ่ายทำแล้วก็ on air อยู่มีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อย่างล่าสุดเลยเรียกว่าเป็นแบบกลับมาเรียกว่าคนรู้จักคนพูดถึงก็จะเป็นเรื่องของกงกรรมที่เล่นเป็นเจอา
อืม อืม เออ เออ เออเออ
นะคะแล้วก็มันมันจะ on เป็นแบบว่าละครพีเรียดแบบว่าใกล้ๆกันอะไรเงี้ยนะคะแล้วคราวนี้ก็จะเป็นเอ่ออีกอีกเรื่องหนึ่งคือทุ่งเสน่หาก็คือไล่ๆกันมันเป็นแบบเหมือนยุคเดียวกันอะเป็นละครที่แบบอยู่ในยุคเดียวกันนะแล้วก็พอล่าสุดเนี้ยก็จะเป็นแบบสมัยใหม่ละเป็นแบบปัจจุบันละก็คือดวงแบบนี้ไม่มีจูก็เป็นแบบสายมูเตลูจะทำอะไรก็ฉันจะใส่สีอะไรฉันจะแบบว่าก้าวขาข้างไหนออกจากบ้านก็เป็นอะไรแบบเนี้ยพกเครื่องรางของขลังอะไรมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัว
อืม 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 อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องนี้ที่กำลังออกอากาศอยู่ก็คาดหวังว่ามันจะแบบถูกใจหลายๆคนค่ะ
เออฮะดวงแบบนี้ไม่มีจู่เนาะ
ค่ะ
ซึ่งแบบว่าเราเป็นคนได้หลาย character นะ จะดราม่าจากก็ได้
โอ้
จะตลกก็ได้นะ
แต่เรื่อง เรื่องนี้ก็ได้เป็นแบบ character แบบ
ร้ายตลกเหรอ
เป็นลายตลกเป็นสาวแก่เป็นสาวแก่ที่แบบจ้องจับผิดจู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบอันเนี้ยไม่เคยเล่นหรอกจริงๆแล้วเราก็คิดว่าจะเล่นยังไงวะงงวะอะไรเงี้ย
เออ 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 แล้วนิสัยจริงๆของเราเป็นคนยังไง
จริงๆแล้ว
นิสัยตัวตนเลยของเมจิจริงๆอืม
มีโอ้โหมีหลาย character จริงๆแล้วอะค่ะตอนแรกเราเข้าใจว่าเราอะอาจจะเป็นคนร่าเริงแต่ซึ่งไม่ใช่เพราะในอีกมุมนึงเราก็จะเป็นคนเงียบๆอะไรเงี้ยมันก็จะแล้วแต่เป็นคนที่หลายบุคลิกอยู่ที่สภาพแวดล้อมอยู่ที่ภาวะจิตใจในตอนนั้น
อืม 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 อืม
บางครั้งเราก็จะอยากคุยกับคนบางครั้งฉันไม่อยากคุยกับใคร
อืม อืม
อะไรแบบนี้ค่ะ
อ่ะ แต่พอพูดถึงเรื่องแบบว่าอารมณ์และการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวอารมณ์ขึ้นเดี๋ยวอารมณ์ลงความสวยความงามก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเป็นหนึ่งคน
ก็มีมี
ที่เรียกได้ว่าอัพสวยตลอดเวลา
ใช
เอ่อไหนไหนลองเล่าวิวัฒนาการของความสวยซิว่าเราจะต้องเก็บตรงไหนอะไรยังไง
พอ <laughs> เก็บเก็บทุกคนอะรู้สึกได้เพราะว่าคือเราอะเป็นเข้ามาในวงการเนี้ยจะเป็นสาวหมวยเลยหมวยเลยไม่มีชั้นต่ำเรียกว่าแบบสาวหมวยเลยสมัยก่อนเลยอะ
เออ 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 เออเออเออ
คราวนี้เนื่องจากว่าแต่งหน้าแล้วแบบตาเริ่มไม่ดุไม่ดุเพราะว่ามันไม่ไม่ไม่คมแล้วทำให้สีของเบ้าตาเนี่ยไม่ชัด
เออ อืม อืม
เพราะเราแต่งเวลาใช่ไหมคุณจะรู้ใช่ไหมว่าร้ายๆเนี่ยปากแดงตาเข้ม
เออ
คราวนี้หนังตาเยอะจัดแล้วพอเราโหไร้ไร้สียังไงอ่ะ
เออ มันก็ไม่ขึ้น
มันหลบไปหมดเลยจนแบบมันเคยครั้งหนึ่งแล้วแบบติดเทปเทปกระเด้งออกมา
เออเออ อืม เออ
ก็เลยแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยนึกออกไหมพอ
ก็เลยเริ่มไปทำตาเป็นอย่างแรก
สรุปถ่ายละครอยู่
เออ
ช่วงสงกรานต์ก็ไปเลยจ้า
เดี๋ยวนะถ่ายละครอยู่
ใช่
จบหรือยัง
ยัง
ว้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นกับกองถ่าย
ก็แบบว่าซีนที่ถ่ายไปแล้วก็จะเป็นสาวหมวยซีนที่ถ่ายหลังจากนี้ก็เป็นแบบสาวตาคมขึ้นมาเลยจ้า กลางเรื่องเลยจ้า
เรื่อง เรื่องอะไร
รู้สึกตอนนั้นจะเป็นเอ่อเรื่องที่จะเป็นนางเอกนะคะไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรลองไปหาดู
เออ แล้ว ผู้จัดเขารู้สึกยังไงบ้างกับการกลับมา
คุณสมรักขำอะว่า
เออ
ฉันแล้วแบบ
กับเม
สายสหัวเงี้ย เบื่อกับความเปลี่ยนแปลงของเธอมากคือคุณจะเอายังไงคือว่าถ่ายละครทุกวันคือถ้าไม่ช่วงชิงสงกรานต์นี้ก็ไม่ได้ทำอีกแล้ว
เออ
จะให้ทำตอนไหนมันไม่มีช่วงพักอะ
เออ
แล้วเราก็อยากสวยอะเราก็อยากจะแบบ
เออเข้าใจ
The Show Must Go On ในเรื่องต่อไป
แต่ส่วนใหญ่ดาราเนี่ยนะเขาจะหาช่วงเวลาหยุดยาวๆอันนี้คือ
ไม่มี ไม่มีจริงๆ
สั้นก็ต้องเอาแล้ววะแต่ไม่งั้นก็ไม่มีโอกาส
เออ ไม่มีก็โหโคตรชัดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณก็ต้องไปดูเรื่องเรื่องเรื่องนั้นรู้สึกโลโลมหรือเปล่าจะเป็นพระเอกหรือเปล่าไม่รู้เรื่องอะไรอะค่ะคือเป็นเป็นเป็นจานี่แหละพระเอกพีเรียด
เออ เออ แต่รู้แต่ว่าเดินเข้าบ้านอะตาชั้นเดียวแต่เดินออกมาจากบ้านตาสองชั้นอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> จริงๆกลางเรื่องเลยค่ะหลังจากกลางเรื่องเป็นต้นไปนะโอ้โหตาสวย
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่แบบว่าเราแบบไปอัพสวย
มี คือเมจิจะเป็นคนมีแก้มใช่ไหมคะแล้วเราตอนนั้นก็ไม่รู้จักคำว่าโบท็อกคืออะไรเนาะก็ไม่รู้เข้ามาใหม่ๆก็จนแบบว่ามีอ่า
เออ เออ เออเออ
ไปปรึกษาเรื่องอ่าจริงๆเราไปไปปรึกษาเรื่องสิว
อืม
เพราะว่าสิวมันวัยรุ่นไงมันจะมีสิวเยอะแล้วทำไงมันสิวมันชอบขึ้นอ่ะจริงๆแล้วคือพักผ่อนไม่พอนั่นแหละค่ะกับทานอาหารไม่เป็นไม่ดีมันเลยทำให้เรามีสิวสรุปว่าคุณหมอเจอหน้าเมจิใช่ปะ
เออเออเออ เออ อืม เออ
คุณคุณรู้หรือเปล่าคะที่ฉันอยากจะทำใบอะเรียนเชิญไปให้เมจินะคะทำไมอะถึงขนาดนั้นเลยเหรอให้มาฉีดโบท็อกค่ะเพราะเธอแก้มเยอะมากแล้วบอกคุณหมอ
เออ
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะเพราะว่าทุกคนที่ช่องเขามาฉีดกันหลายคนมากเลยนะคะยกเว้นคุณเมจิไม่มาสักทีก็ไม่รู้ไง
เออ เออ อ๋อ ก็อยากจะหล่อหน้าใหม่เหมือนกัน
เออเราก็เลยอ้าวแล้วตอนนั้นก็ไม่เข้าใจโบท็อกซ์คือมันจะเพื่ออะไรเขาบอกว่าฉีดแล้วปุ๊บน่าจะเหลียวจริงๆแล้วว่าคนอาจจะเห็นว่าเมื่อก่อนมันจะแบบอ้วนหรือเปล่าอะไรเออหน้ากลมพอบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบ
เออ อืม อ๋อ หน้ากลม อืม
มันทำให้ให้มี shape ได้
แต่ไม่ได้ไปทุบไปอะไร
ไม่ก็สรุปว่าก็เลยโอ้โหเป็นการเข้าสู่วงการโบท็อกซ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพอฉีดเลย
เออ จนบัดนี้ก็ยังเข้าใช้บริการ
ก็ยังเข้าอยู่อันนี้อาจจะมีแก้มนิดนึงนะคะก็แบบว่าตั้งแต่โควิดมาก็ยังไม่ได้ไปจิ้มเลยค่ะ
<laughs> เออ เออแต่ก็ดูเป็นธรรมชาติ
ก็จะเป็นเป็นเป็นสาวมีมีแก้มอยู่แล้วแต่จะ
แล้วทำอะไรอีกอ่ะ
จะไม่ทำละเพราะว่า เพราะว่าอ๋อจะมีจมูกไงทำจมูกลืมจะจะว่าจะไม่ทำแล้วเดี๋ยวก็จะ
ว่าจะไม่ถามแล้ว
เออว่าจะไม่ทำละ
พอตอบว่าไม่มีแล้ว
เออมีจมูกไงคือว่าจริงๆอ่ะมีดั้งอยู่แล้วแต่ว่ามีเนื้อตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าพอเวลาถ่ายรูปมา
เออ เออ
ก็คือแบบเฮ้ยมันไม่เขาเรียกนะมันพอหันข้างใช่ป่ะ
เออโปรไฟล์หน้ามันไม่สวย
มัน เออมันไม่มันไม่ชัดก็เลยว่าไปทำจมูกมาให้มันแบบถ่ายรูปแล้วมันชัดขึ้นมีโครงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่อย่างตอนนี้สวยแล้วนะ
พอแล้วมะ
สวยแล้ว
ไม่แต่คุณหมอก็ยังยุอยู่นะโอ้ยมันจะต้องแบบร่องแก้มอย่างนี้อย่างงานเออ
เออ ยังได้อุ้ยยังได้อยู่อีกนานเลย
เราก็เลยแบบคุณหมอบอกว่าเออต่อไปนะคะคุณจะโบท็อกจะไม่รอด
เออ
แนะนำให้ร้อยไหมไปเลยทีเดียว
เออนี่
<laughs> แต่มันเจ็บมากไม่ไหว
ไปร้อยยัง
ไม่ไหวเคย
อย่านะอย่าอย่าอย่า
เขาบอกว่ามัน
สวยแล้วพอแล้ว
มันมันเขาเรียกอะไรวะมันจะอยู่นาน
เออ
ถ้าเกิดสมมติโบท็อกนะคะคุณผู้ชมขามันจะอยู่แค่สี่ถึงหกใช่ปะแต่ถ้าสมมติว่าร้อยไหมเนี่ยมันมันเป็นจำนวนปี
เออ อืม
จริงเปล่าไม่รู้
พอแล้ว จริงๆ
นั่นแหละนั่นแหละ
สวยเราต้องหยุดไม่หยุดหลายๆคนพัง
ใช่ก็เลยบอกว่าคุณหมอคะหนูคิดว่าพอแล้วดีกว่าค่ะเราควรอยู่บนทางสายกลาง
อืม อืม เออ
เออแบบพอใจแล้วแค่เนี้ย
สัญ สัญญกรรมอะเราควรหยุดละ
ใช่
แต่ความรักดีกว่าเมื่อไหร่เราจะเริ่ม
<laughs> โอ้ยนี่ก็หยุดแล้ว
ฮะเมื่อไหร่เราจะเริ่มไม่ได้บอกว่าหยุดเมื่อไหร่จะเราอายุอานามนะเมจิ
<laughs> ค่ะ
มันก็แบบว่ามากขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่
หรือว่าเราเป็นคนที่แบบว่าชอบแบบ มีอะไรแบบว่าเงียบๆไม่กระโฉกกระฉากหรือว่ามี
ไม่ขนาดนั้น
มีแฟนไหมตอนเนี้ย
คือถามว่ามีไหมมีคุยอยู่
เออ
เออคุยอยู่ถามว่า
เออเออทำไมไม่เห็นมีข่าวเลยอ่ะ
ก็มีนะคะก็มีอยู่ก็มีอยู่ค่ะคุณพี่คุณพี่บุ๋มเขาก็แบบ
เออ
เออเขาเรียกสะกิดสะกิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็
เออ คบมานานแค่ไหนละ
จริงๆอ่ะรู้จักกันมานานแล้วมันมันคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นพี่ในสถาบันเดียวกันนี่แหละแต่คือพอมิจิเข้าไปปุ๊บอ่ะเขาก็คือออกเลยไง
อืม อืม
นึกออกปะก็
อืมเขาลาออกเลย
<laughs> ไปอยู่ที่อื่น <laughs> ไปอยู่ที่อื่นแต่ว่าเขาก็ยังแบบมีชื่อเหมือนเป็นคนรู้จักอยู่ที่แบบสถาบันเรานะ
<laughs> เออ เออ อืม
เอออะไรแบบเนี้ยเราก็แต่เราไม่ไม่เคยรู้จักเขามากหรอกแต่แค่แบบว่า ในในสมัยนั้นคือแบบเหมือนเขาก็คือแบบ
เป็นคนดัง
คุกคีคุกคีในวงการบันเทิงอะคือใครมีเด็กใครหน้าไหนสวยตรงไหนเอารูปแล้วก็ไปส่งงานต่ออีกทีอะ
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยจำไม่ได้
อ๋อ เขาคือเอสุภาชัยนั่นเอง
<laughs> เขาแม่งเล่าให้ฟัง
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเธอเอารูปมาส่งฉันแล้วฉันก็เอาไปให้พี่แก้วพี่เมีย
เออ เออ
สมองตรงนี้มันหายไปเออเป็นคนคนนี้
เออ เออเออ
เราก็เลยบอกอ้าวเหรออ้าวแล้วเธอหายไปไหนล่ะแต่ก็คือมีการคุยนะแต่จำไม่ได้
เออ
มันหายออกไปจากสมองเลยเว้ยตรงงงมาก
มันธรรมดาเมื่อวานกินอะไรยังจำไม่ได้เลย
คือแบบเขาพยายามจะเล่านะให้เรานึกออกอะแต่รู้ว่าเออเราเอารูปเดินไป
เออ
ที่ที่บ้านนี้จริงๆใช่
เออ
แต่เหมือนภาพตรงนั้นอะ มันเรานึกไม่ออก
ล้มไง เราเผลอเดินเราล้มล้มหน้าคลินิก
<laughs> แล้วแบบเออมันมันนึกไม่ออกอ่ะโอเคโอเคมันคร่าวๆประมาณนี้เราก็เลยบอกอ๋อเหรออ๋อรูปฉันไปอยู่กับพี่แก้วอ๋อเพราะเธอเหรออ๋อโอเคก็ไม่ได้แบบสานต่อหรืออะไรนะแต่แค่รู้จักว่าเป็นรุ่นพี่
เออ อืม หรือว่าเขามากลับมาทวงบุญคุณ
ไม่ก็ถามอยู่นะเอามันจะเอาค่าคอมปะวะ
แล้ววางแผนไหมว่าในชีวิตนี้จะต้องแต่งงาน
ก็วางแผนนะวางแผนนะเพื่ออะไรหลายๆอย่างเพราะว่าสมมตินะสมมติถ้าเกิดอยู่กันไปเฉยๆได้ไหมก็ได้แต่มีก็กลัวคนอื่นนะไม่เข้าใจว่าเอออะไรได้ได้อ่ะ
อืม
gossip อีกอะไรดราม่าอีก
อืมอีกกี่ปีดีอีกกี่ปีดีให้โอกาสตัวเอง
เอาให้โอกาสตัวเองปีนี้จริงๆให้โอกาสตัวเองปีนี้
ปีนี้จะแต่งแล้วเหรอ
ค่ะจะไปปะ
เดี๋ยวนะแต่งปีนี้เลยเหรอ
<laughs> ให้แต่จริงให้ให้โอกาสตัวเองปีนี้เลยแล้วคราวนี้มันก็ด้วยอะไรหลายๆอย่าง
มามาซุ่มๆก็จะโอ้จะแต่งเลยเนาะ
ซุ่มๆซุ่มๆให้ให้ให้โอกาสตัวเองปีนี้แต่ว่าก็ดูว่า
อ๋อ
อ่ามันจะไปถึงตามที่เราคิดไหมก็คือก็ยังเผื่อใจไปที่แบบ
เออ
ไปอีกปีหนึ่ง
เขาขอแต่งงานแล้ว
ไม่ไม่ต้องขอเป็นคนกำกับเอง
เราขอเขา
<laughs> เป็นคนกำกับบทเองว่าเออฉันอยากจะแบบวันนี้เออเดือนอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ยังไม่ได้แถลงข่าวที่ไหน
ยังสิเพราะว่ามันยังมีอะไรปัจจัยอีกหลายอย่างที่เอ่อบางครั้งเราทำงานอยู่เนาะแล้วมันมันอาจจะยังไม่ตรงไปตามเป้าเพราะด้วยโควิดด้วยนึกออกปะ
อันนี้ก็ขอแถลงข่าวแถลงข่าวแต่งงานตอนนี้เลยแล้วกัน
ยังยัง ยังยังยัง
โอ้ยยินดีด้วยนะ
เอางี้ ก็ให้ให้ให้โอกาสตัวเองปีนี้ละค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันจะแบบช้าอะไรนิดหน่อยก็ก็ก็ห้ามไปอีกปีนึงแต่ก็ไม่นานอะไรเงี้ยค่ะ
อุ้ยฉันนึก เออ โอ้ย ฉันอยากให้เธอแบบว่ามีคู่แต่งงาน
ฉันก็อยากมีคู่นะ
มีลูกได้แล้ว
ก็ให้ลูกแบบว่าแบบเข้าห้องเย็นไปก่อนรอแป๊บหนึ่งสถานการณ์ไม่น่าแบบมีน้องน้อยอ่ะนึกออกไหมเออ
เออ เออเออเออ เลิศ อ่ะยินดีด้วยกับน้องเมจิด้วยแล้วกันสำหรับการแถลงข่าวงานแต่งงานในวันนี้นะคะ <laughs> สุดท้ายนี้ให้ฝากถึงแฟนๆ
เหรอ
เอฟ ซี ดีกว่าแล้วก็คนที่ติดตามผลงานอยู่รวมไปถึงผลงานใหม่ที่อยากฝากเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะออกอากาศอยู่ก็อยากให้แบบติดตามชมนะคะดวงแบบนี้ไม่มีจูนะคะก็สองทุ่มกว่าๆนี่แหละค่ะทุกวันจันทร์อังคารนะคะทางช่องสามยังไงก็ติดตามนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่แบบเรียกว่าใกล้ตัวสายมูทุกคนเครื่องเครื่องรางของขลังคิดว่ามีประจำตัวอยู่ทุกคนแล้วแหละแต่ที่สำคัญคือก็คือความตั้งใจความอดทนที่จะทำงานในทุกๆด้านให้มันดีก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันในสถานการณ์โควิดตอนนี้มันก็คือมันก็ยังอยู่นะให้ทุกคนอยู่กันแบบว่าปลอดภัยไร้โรคภัยต่างๆค่ะ
ครับและนี่ก็คือน้องเมจินะครับคักกิ่งรักคิคคิคสะระณังขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องเมจิ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และคุณผู้ชมเองนะครับก็สามารถติดตามเรื่องราวผ่าน Facebook Page ของเราได้ครับรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ธีรศักดิ์กดไลค์กดติดตามกดตั้งค่ากระดิ่งด้วยให้เห็นเป็นหน้าแรกนะครับให้สมกับสโลแกนของเราชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องมาดูแต่ทุกวันนี้ที่ทุกคนต้องดูเพราะว่ามันคือรายการโปรดของคุณครับวันนี้ผมดรโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยานะครับแล้วก็น้องเมจิก็ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ